ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้มีเด็กน้อยที่กำลังเติบใหญ่ เมื่อมันเริ่มใหญ่เป็นวัยหนุ่มแล้วมันก็หาจิกลิกจอกหลอกได้ละครับอยากมีผู้แสผู้สาวและต่อมาก็ยากพ่อยากแม่อีกละครับ เบิ่งคือกับคู่บ่าวสาวคู่นี้ล่ะครับเขานั่นมีความหักต่อกันแต่ฐานะของเขาทั้งสองนั่นแตกต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว เฮามาลองติดตามเบิ่งนำกันว่าบ่าวสาวคู่นี้สิลงเอยกันแบบใด
ปั้นปั้น ปั้นเอ้ยปั้น ปั้นเอ้ยปั้นเอ้ยปั้นอยู่เฮือนบ่ปั้น ปั้นเอ้ย
อ้าวมักอันนี้ มึงสิเอิ้นหยังกระดอกกระเดี่ยแท้เอิ้นปันเขาไล่ขามึงนี่เนาะเฮ้ย ว่ามามึงมีหยัง
แล้วมึงคือเปิดประตูซ่าแท้สันกูก็ยันมึงรับคือเทื่อก่อนกูมาเทื่อก่อนนะมึงเฮ็ดกูเสียแถวซื่อๆเปลืองน้ำมันรถกูพร้อมเพื่อสิมาฮอดเฮือนมึงนี่บ่แม่นง่ายๆเด้นี่กูต้องผ่านอุปสรรคหลายอย่างทั้งทางเป็นขุมทั้งเหวทั้งโศก
โอ้ยจ๋องเฮือนมึงอยู่ใกล้ๆกูนี่มึงย่างมาบ่พอสองเมตรก็ฮอดแล้วมึงเอิ้นมาแต่ประตูเฮือนครัวมึงกูยังได้ยินแล้วและรถมึงก็บ่ได้มีนะมึงอย่ามามั่วแถวนี้มาหาว่าว่าเปลืองน้ำหมองน้ำมันเอาในไสมาเปลืองมึงหลอนบ่จ๋องตื่นตื่นตื่นได้แล้ว แล้วสรุปมึงมีหยังนี่บ่มีหยังกูไปนอนได้นี่
โอ้ยกูว่าสิมาชวนมึงไปเด้อเดียงดาง
โอ้ยกูบ่เอานะมึงเด้อ
บ่แม่นบ่แม่นกูเว้าผิดกูว่าสิมาชวนมึงไปข้องกระปอมน่ะรู้สึกอยากกินก้อยกระปอมจากบาทนี่นะกูอยากกินก้อยกระปอมใส่มะม่วงเว้ามาแล้วหิวข้าวเว้ย
คือมาหิวแนวหายากแต่ละมึงนี่กูคือมาข้านแท้หนอของกระปอมนี่โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนแดดก็แดดไขมันกูสิบ่ละลายเบิดบ่
โอ้ยมึงก็อย่าสุจงเป็นไรไหมกูอยากเนาะมึงก็ไปนำกูซื่อๆกูบ่ให้มึงเฮ็ดหยังดอกกูให้มึงถือแต่ของให้กูก็ได้กูสิคล้องเอง
เออว่าแบบนี้ก็สิคล้ายๆแน่เว้ยพอไหวอยู่คันแบบนี้
แน่เปลี่ยนสีปันกระป๋อมเนาะมึงเนาะปะปะปะจังหวะนี้แหละพอดีเลยคำกูนี่กระป๋อมมันสิแหเดี๋ยวสิบ่ได้กินจักโตเดี๋ยวสิบ่ได้กินซื่อๆข้าวเที่ยงกูนี่
เออเออก็ไปติล่ะ
เอ๊ะกระป๋อมมันไปใส่เบิดวะมื้อนี้มันคืออึดเอาหายแท้
โอ้ยคือสิบ่มีแล้วล่ะจ๋องไปไปเมื่อนะกูฮ้อนแดดแล้วได้นี่เมื่อยพร้อมน้ำก็หิวข้าวก็หิวไปไปไปเมื่อเมื่อ
โอ้ยเมื่อจังไดหาก็ได้สองสามโตนึงมันสิไปอิ่มได้จังไดมึงแฮงกินหลายกว่าหมู่หั่น
กูบ่ได้กินหลายนะกูกินอิ่มกูก็เศร้าแล้ว
ก็นั่นแหละเขาเอิ้นว่ากินหลายหั่น
แม่นหยังของมึงวะกูกินอิ่มซ่าก็ว่ากูกินหลายโอ้ย
เออเออเออมึงถ่าอยู่นี่ก่อนเด้อกูสิย่างไปเบิ่งบ่อนั่นก่อนคันมันมีแหละสิเอิ้นเด้อมึงถ่าอยู่นี่แหละอย่าไปไสเด้อ
ในขณะที่จองกำลังออกไปนั่นก็ได้มีหญิงงามคนหนึ่งย่างผ่านมากำปั้นเห็นแล้วก็ถึกใจเป็นอย่างแฮงจึงได้ตามผู้หญิงคนนั้นไปทิ่มให้จองนั่นหาข้องกระปอมอยู่คนเดียวอย่างเปรียวสันหลัง
นี่นี่นี่ปั้นได้แล้วได้แล้วเอาของมาไวๆอ้าวคือมิดแท้วะปั้นเอาของมานะแม่มาใส่เอากระปอมนี่น้อยมันสิหลุดไปแล้วนี่ อ้าวมันไปใส่ว่ามักอันนี้ ปาดโถย่างตามผู้สาวต้อยๆ ถิ่มกูไว้อยู่สวนยางคนเดียวเสยมึงนี่ มึงเด้อ
อันผู้สาวครับ มาแต่ทางใดน้อครับ คือมาผู้งามแท้กินหยังเป็นอาหารน้อครับ ผู้งามจังสี่ อยากดมดินบ่น้องนั่งเบิ่งเด้ ขั้นเจ้าสิงามปานนี่ไปขี่เสนาให้อ้ายจักบาทแน่นะ เฮ้ยแม่นหยังของมันวะว่าบ่เบิ่งสภาพของเจ้าของแน่ โอ้เห็นสภาพอ้ายจังสี่ก็มีให้มีหน้าหลายกิโลเมตรอยู่เด้อบ่สนใจแน่บ่ เฮ้ยสภาพหมาบ่แดกไผเด้สิอยากได้พุงกะใหญ่ๆขากะสั้นๆเฮ้ยเห็นแล้วกะทุเรศว่ะ มันเว้าซะกูด้อยค่าเลย สภาพหมาบ่แดกก็สร้างมันเถอะคนแดกก็พอโอ้ยอย่าว่าอ้ายเถอะเห็นสภาพอ้ายจังซี่อย่ามาดูถูกเด้อเคยได้ยินบ่เพชรอยู่ในตมนะ เฮ้ยบ่เคยฮู้ดอกเพชรอิหยังอยู่ในตมฮู้แต่เพชรอยู่ในห้างบ่เคยดอกไปซื้อเพชรอยู่ในตมไปไปไป เฮาไปดีกว่าเสียเวลาว่ะ เดี๋ยวก่อนอย่าฟ้าวไป อ้ายมีดินดอนตอนให้มีหน้าหลายเด้น้องบ่อยากถิ่มความสบายมาอดตายกับอ้ายแน่บ่ เฮ้ย สิหนีละหนีเด้อหน้าคือจิโปมนี่สิมาจีบกู
อ้าวปั้น มึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ไปไปไปหาของกระป๋อมพุ่นแนวสิได้กินน่ะ
โอ้ยมึงผันมาหยังยามนี้บ่เห็นบ่กูกำลังจีบผู้สาวอยู่นี่
เฮ้ยจีบจืบพี่สัง หาของกระป๋อมพุ่นแนวสิได้กินน่ะสายยาจกคือเฮานี่ เขาบ่มาสนใจเฮาดอกเบิ่งดู เขาเลยลูกผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนย่างพุ่น มึงเบิ่งสภาพมึงดู คือแมงกุจีนี่ไผสิอยากมาสนใจมึงอย่าไฟสูงเลยนะปะปะปะไปหาอยู่หากินพุ่นดีกว่า แนวมันสิอิ่มท้องนะมาจีบผู้สาวมึงอิ่มท้องซั่นบ่
บ่อิ่มท้องแต่มันอิ่มใจเว้ยมึงหันจักมาขัดกูเฮ็ดอีหยังผู้สาวกำลังหันมาสนใจกูอยู่แล้วมึงนี่น้องโอ้ย
โอ้ย เขาอันใดสนใจมึง กูเลี้ยวเบิ่งเขาเพราะอยากถีบมึงพุ่น โอ้ยเศร้าคิดซะหมอ เฮาบ่สมเขาดอก เขาคนมีฐานะ เฮามันคนอนาถา มันต่างกันหมอ
โอ้ยเศร้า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 กูขานฟังแล้วจมปันแม่กูเนาะมึงนี่
กูบ่ได้จมดอกหมอ กูเว้าให้มึงฮู้ฐานะเฮามันส่ำใด ฐานะเขามันส่ำใด สิมักไผก็ต้องเบิ่งให้ดีๆหมอเอ้ย กูเป็นห่วงมึงเด้นี่ ยันมึงอกหักมาแล้วมันสิเปลืองเหล้ากู
สรุปมึงห่วงกูหรือมึงห่วงตัวเอง
ห่วงตัวเอง แฮะ ก็ห่วงมึงนั่นล่ะหมู่กูก็มีแต่มึงผู้เดียวนี่แหละ
กูว่ากูยังถึกใจผู้หญิงคนนั้นวะ
เฮ้ยถึกใจจังได้ เขาก็ลูกเจ้าลูกนาย เฮาและลูกชาวนา มันเทียบกันบ่ติดดอกหมอ
กูว่าต้องลองวะมันบ่เกี่ยวกับฐานะนะกูว่านะ อ้าวโซเข้าคางแล้วเว้ยผู้สาวมาพอดีเลย เฮ้ยผู้สาวมาแต่ไสหนอ เฮ้ยอย่าสูมาสอเด้อ
นั่น กูบอกมึงแล้ว เขาบ่สนมึงดอก
กูบ่ยอมง่ายๆดอกเว้ย
อ้าวมาแต่ทางใดล่ะลูกพอแต่มาฮอดบ้านเนาะก็ไปหารอปันหมาเดือนเก้าเนาะมึง
เจ้าก็เว้าให้ลูกหลาย ลูกมันใหญ่แล้วก็ปล่อยให้มันไปแหน่
เออเนาะมันก็ใหญ่แล้วเด้เนาะอืมมันก็ควรมีคู่ครองได้แล้วเด้นี่อืมว่าแต่สิให้ไผวะมาเป็นคู่ครองมันนี่จังให้มันเหมาะสมกับฐานะของเฮา
โอ้ยคันว่าลูกเฮามันมักไผก็ให้มันเอาคนนั้นล่ะตามใจลูกมันโลดให้ลูกมันเลือกเอาเอง
บ่ะบ่ได้เด้เทื่อมันไปเลือกเอาขอทานข้างทางได้ซั่นสิเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิเอาซั่นบ่ หลายมื้อผ่านไปทางด้านกำปั้นก็ตามจีบลูกสาวเศรษฐีอยู่บ่เซาจนได้ไปเห็นบ้านของทางผู้สาวที่แตกต่างจากเขาหลายเบิ่งแล้วผู้สาวที่เขามักนั่นก็เป็นลูกเศรษฐีส่วนเขาเป็นเพียงลูกชาวนาแต่ปั้นนั่นก็บ่ได้มีท่าทีว่าสิถอยได้ครับเบิ่งแม่ครับความมึนของมันน่ะ
กูว่าเขาฐานะดีเกินไปว่ะปั้นเฮาบ่สมเขาดอกเบิ่งดูเฮายังหากินตำห้องหาของกระปอมกินแลงอยู่บ่สมกับเขาดอกเขาเป็นลูกเศรษฐีมีระดับกินตับห่านลมควันพุ่น
กูบ่ถอยโว้ยมาฮอดขั้นนี้แล้วถึงเขาจะเป็นลูกเศรษฐีแต่กูก็เป็นลูกเศษเงินเว้ยเขากินตับห่านลมควันกูก็กินตับเป็ดขางไฟคือกันละเว้ย
มันคือแตกต่างกันแต่ว่า
หลายมื้อผ่านไปโดยความพยายามของกำปั้นนั่นที่ตามตื้อผู้สาวอย่างบ่ลดละจนผู้สาวนั้นเริ่มใจอ่อนยอมเปิดใจให้ทางด้านกำปั้นถึงแม้นว่าฐานะของเขาทั้งสองนั่นสิแตกต่างกันก็ตาม
โอ้พยายามจนได้เนาะมึงเนาะ
มึงอย่าปากมึงอย่าปากน้อยไก่สิตื่น
เออเออกูบ่เว้าก็ได้กูไปธุระก่อน
หิบละเฝ้าไป มู่กันละน้องคันมื้อหน้าน้องสะดวกอ้ายขอไปยามพ่อกับแม่น้องอยู่เฮือนเด้อคันอ้ายกล้าน้องก็สิพาไปเป็นหยังจิบ่กล้าระดับปั้นซะอย่างบ่มีหยังมาขวางทางปั้นได้ดอก ปาดโถอันนี้มันบ้านหรือวังวะ
อ้าวลูกพาผู้ใดมาล่ะนั่น
เอ่ออันนี้แหละผู้ชายที่ลูกเลือกคนที่ลูกสิแต่งงานนำพ่อหวัดดีครับ
กูบ่เคยไปได้กับแม่มึงบ่ต้องเอิ้นกูว่าพ่อ
อ้าวเฒ่านี่วอนซะแล้วอยากอายุสั้นแล้วเบิ่งทรงนี่บ่จักซะแล้วกูนี่ละหนังมวยเก่า
แล้วนี่เขาเป็นลูกเต้าไผล่ะฐานะทางบ้านเป็นจั่งใด
คือผมซื้อปั้นเป็นลูก
กูถามลูกสาวกู
อ้าวเฒ่าฮานี่อยากฟื้นอยู่โรงพยาบาลซะแล้วกันแบบนี้นะเขาเป็นเขาเป็นคนดูมันนะพอฐานะทางบ้านเขาก็พอมีพอกินบ่ได้หรูหราปานใด
รวมๆแล้วมันเป็นลูกคนจนแม่นบ่นี่
แม่นครับเป็นลูกชาวนาคนธรรมดานี่ล่ะครับ
อ้าวคันเป็นลูกชาวนาสิเบิ่งลูกสาวกูกุ้มอยู่บ่ล่ะสิบ่พาลูกกูอึดหิวติสิบ่พากันกัดก้อนเกลือกินบ่นี่
บ่ดอกพออ้ายเราเป็นคนขยันหาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หังมีแล้วล่ะ
จังซั่นบ่คันซั่นก็ดีเลยพอดีพอมีนาหลายอยู่ปีนี้มีแผนว่าสิเฮ็ดนาอยู่พอดีคันซั่นลูกก็ชวนบักหน้าขี้เหร่นี่ไปจัดการหว่านข้าวดำนาให้มันเรียบร้อยเด้อเดี๋ยวพอสิรอท่าเบิ่งผลงาน
อ้ายเล่าสิไหวบ่ล่ะพ่อหน้าเฮาตั้งบักหลายอ้ายเล่าสิไหวบ่
คันส่ำนี้มันเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องมาจีบลูกสาวกู
บ่เป็นหยังดอกน้องอ้ายไหวอยู่
ทำเป็นเก่งกูสิลองเบิ่งว่าคนจนๆคือมึงนี่สิทนได้จักน้ำ
ฮะคิดสิลองใจกูว่าซั่นฮึบ่ได้ผลเนาะกูมีตัวซอยเว้ย จองจอง จองเอ้ย ไปไป
โอ้ยไปไสอีก
ไปดำนาซอยพ่อเฒ่ากูแหน่ลอยให้กูเห็นหน้าให้เล่านี่
อ้าวมักอันนี้พ่อเฒ่ามึงมันเกี่ยวหยังกับกูมึงก็ไปแหละกูสินอนเว้นนี่
เอ้ามึงก็ไปซอยกูแหน่กูสิต้มไก่ใส่ซ่าให้มึงกินดอก
โอ้ยไปที่สันไปไสละหน้าพ่อเฒ่ามึงน่ะ
คันเว้าเรื่องควบกินนี่ไว้ปันหยังเนาะมึงเนาะ
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็พากันไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามที่ได้ตกลงกันไว้
ป๊าดนี่บ้านมึงเอิ้นน้าบ่นี่
เออกันนี่ล่ะอย่าสุจมไรไหมมาแล้วก็เฮ็ดซอยกูให้มันแล้วซะ
เฮ้ยมาขนาดนี้แล้วสิถอยกลับก็คือสิบ่ได้แล้วล่ะ
จากนั้น ทั้งสองสหายก็ซอยกันเฮ็ดนาจนแล้วทางด้านพ่อเฒ่าก็ได้จอบเบิ่งทุกมื้อและก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้น จนวันเวลาผ่านไปหลายเดือนก็ได้มาฮอดยามเก็บเกี่ยวข้าวแล้วทั้งสองสหายก็ได้พากันเก็บเกี่ยวข้าวจนแล้ว และทางด้านพ่อของผู้สาวนั่นก็เริ่มใจอ่อนย้อนเห็นความดีและความดูมันของกำปั้น อ้าวมาแล้วบ่นี่ก็หลายเดือนแล้วเด้ที่พวกลูกรู้จักกันมานี่แล้วนี่พ่อก็อยากรู้ว่าโตเป็นลูกเต้าไผคันว่าโตมักฮักลูกสาวพ่อแท้ก็ลองเอาพ่อแม่มาฮู้จักกันเบิ่งดูเรื่องค่าสินสอดบ่มีปัญหาดอกพ่อสิออกให้คันว่าลูกสาวพ่อเต็มใจ
อีหลีบ่พอคันสั้นมื้ออื่นลูกสิพาอีพ่อมาหูจักกันไว้เด้อ <laughs> ฮิฮิสิได้เมียแล้วโว้ย
เช้ามื้อต่อมาทางด้านกำปั้นก็ได้พาพ่อมาให้ฮู้จักกับทางพ่อผู้สาวตามที่ได้นัดกันไว้
อ้าวมากันแล้วบ่ถ้าจะเข้าเด้อเดี๋ยวสิไปตามพ่อออกมาให้
ได้ได้ลูกบ่เป็นหยัง มาแล้วบ่มาแล้วบ่ไสล่ะไสล่ะ
หันเด้หันนั่งก็ซออยู่หัน
ว้าสิได้เป็นพ่อเฒ่าคนนี่มันสั่งตื่นเต้นแถวเอ้ย ไสล่ะปั้นพ่อเจ้านะ อ้าว อ้าวบักดำมึงมายังบ้านกูนี่อ้าวบักนากุจีกูก็มาขอเมียให้ลูกชายกูละเว้ยในไสลูกชายมึงนี่ละลูกชายกูนะลูกชายมึงบ่นี่โอ้ยสมพอแล้วจังหนาคือมึงเนาะมึงออกไปเลยกูบ่มีทางเป็นดองกับมึงดอกคันกูฮู้ว่าบักอันนี้เป็นเป็นลูกชายมึงตั้งแต่แรกกูสิบ่ยอมให้มันมายุ่งเกี่ยวกับลูกสาวกูเด็ดขาด ไปมึงเผาหนีออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้แล้วอย่าคิดสิมาเหยียบบ้านกูอีกเออคันกูฮู้ว่าอันนี้เป็นลูกสาวของมึงกูสิบ่มาให้เปลืองน้ำมันรถกูดอกแล้วกูก็บ่ได้อยากมาเหยียบที่ดินของมึงอีกไปลูกกลับเสียเวลาทำมาหากินซื่อๆมักไผบ่มักมามักลูกบังหนากูจีนี่เฮ้ย เออให้มึงพาไปกลับไปแล้วบ่ต้องกลับมาเหยียบบ้านกูอีกเด้อพวกขี้ทุกข์ขี้ยากพวกบ้านนอก
เอ้าอีพ่อคือว่าจังซั่นกับพวกเขาล่ะนั่นเขามาขอลูกเด้
บ่ต้องเอาหลายไปเข้าบ้านไปและพ่อขอเตือนเลยนะว่าอย่าไปก่อแก่กับพวกบ้านนอกนั่นอีกพ่อสั่งหนังหนามัน ปั้นพ่อขอห้ามลูกไว้เลยนะว่าอย่าไปวนกับลูกสาวบักนากุจีนั่นอีกลูกสิมักสิหักไผคือบ่เบิ่งดีๆเป็นหยังต้องไปมักลูกบักนากุจีนั่นนำคันลูกสิมักผู้หญิงคนใดพ่อบ่เคยห้ามดอกแต่กับลูกบักนากุจีนั่นลูกอย่าไปวนนำมันเด็ดขาดลูกเข้าใจบ่ นั่นล่ะครับทั้งสองคนนั่นต่างกระทึกห้ามจากผู้เป็นพ่อว่าบ่ให้มาพ้อกันอีกเพราะว่าทางด้านพ่อของเขาทั้งสองนั่นบ่ถือกันมาตั้งแต่เขาเป็นบ่าวสาเหตุก็เป็นย้อนว่าพวกเขาทั้งสองนั่นไปมักผู้สาวคนเดียวกันและก็ญาติซิงกันจนสุดท้ายพวกเขาก็ได้ผิดเถียงกันก็เลยเกิดการเคียดแค้นกันมาตั้งแต่นั้นและก็มาส่งผลจนถึงคราวลูก เวลาผ่านไปหลายเดือน ทางกำปั้นและผู้สาวต่างคนก็ต่างโศกเศร้าเสียใจที่ถือคำสั่งห้ามจากผู้เป็นพ่อ และสุดท้ายทั้งสองคนนั้นก็ทนบ่ได้จึงได้จอบร้อยมาพ้อกัน พ่อฮู้นะว่าลูกลักไปหาพวกขี้ทุกข์นั่นคันลูกสิขัดคำสั่งของพ่ออีกพ่อสิส่งลูกไปอยู่เมืองนอกและบ่ให้กลับมาพ้อกันอีก
เป็นหยัง เป็นหยังอีพ่อต้องห้ามลูกสองคนนำ อ้ายปั้นเล่าก็เป็นคนดูมันเป็นคนขยันพ่อก็เห็น
พ่อสั่งหนังหนาบักหนาแหลมนั่น
เรื่องบ่ถือกันมันก็เป็นเรื่องของพ่อทั้งสองคนแล้วเป็นหยังต้องมาลงใส่กับลูกนำแล้วเรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเป็นหยังพ่อต้องเก็บมาใส่ใจนำ
เดี๋ยวนี้ลูกกล้าเถียงพ่อบ่เหรอ มักมันแฮงบ่อยากไปอยู่กับมันหลายวะติได้ คันสั้นก็ไปอยู่กับมันเลยและก็ไปแต่โตบ่ต้องเอาทรัพย์สินติดโตไปนำอีกคันอยากอึดอยากหิวก็ไปอยู่กับมันโลดและก็บ่ต้องกลับมาหาพ่ออีกไป
ห้อยเถาเจ้าคือเว้ากับลูกจั่งซั้นล่ะ บอกสอนลูกดีๆก็ได้ติ
เจ้าหูปากเจ้าไปเลยนะไอ้นายแตนนี่เจ้ายังห่วงหาอะไรนำบักหนาแหลมนั่นอีกบ่เดี๋ยวกูไล่ไปอยู่นำมันทั้งสองคนเลยนี่
เออก็ได้คันพ่อต้องการแบบนั้นลูกก็สิไปอยู่นำอ้ายปั้นและสิบ่เอาทรัพย์สินตัวใดของพ่อไปอีกและลูกสิบ่กลับมาให้พ่อเห็นหน้าอีกและอีพ่อก็บ่ต้องไปตามลูกอีกฮะไปก็ได้วะ
เออให้มึงไปมึงไปโลดแล้วบ่ต้องกลับมาอีก เออคันว่าพวกลูกทั้งสองมักฮักกันแท้ อยู่นำกันก็ฮักแพงกันเด้อมีหยังก็คอยเว้าคอยจากันเอาพ่อบ่มีทรัพย์สินอันใดสิให้ลูกดอกพ่อมีแต่ให้แต่นาหั่นละให้พวกลูกทั้งสองไปสร้างไปสาเอาเด้ออึดหิวแน่ก็อดเอาเด้อลูกเอ้ย
เจ้าไล่ลูกไปแบบนั้นลูกเฮาสิอยู่จั่งใด ลูกเฮาแฮ่งบ่เคยอดบ่เคยอยากบ่เคยลำบากมาก่อนเจ้าบ่สงสารลูกเฮาแหน่บ่
ปล่อยให้มันไปโลดมันสิไปได้จักนำเดี๋ยวมันก็กลับมาเองแหละมันอยากปากดีหลายมันต้องเจอแบบนี้แหละให้มันหู้ซะแน่
แล้วถ้าเกิดลูกเฮามันไปแล้วมันบ่กลับมาเด้อซั่นเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
แนวใดมันก็ต้องกลับมาแน่นอนมันบ่มีทางทนกับความลำบากได้ดอกเดี๋ยวข้อยสิให้คนตามสืบเบิ่งข่าวคราวของมัน วันเวลาก็ผ่านไปหลายปี ทั้งสองคนนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่นำกันอย่างมีความสุข ถึงแม้นว่าเขาทั้งสองนั้นสิบ่มีทุกอย่าง บ่มีรถหรู บ่มีเงินทอง แต่พวกเขาก็มีทุกอย่างที่กินได้ บ่ว่าสิเป็นพืชผักหลายชนิดพอปานตลาดพุ้นล่ะครับ ทางด้านพ่อเมื่อฮู้ว่าลูกสาวนั้นอยู่กับกำปั้นอย่างมีความสุข และบ่มีท่าทีว่าสิกลับมา พ่อก็ได้โกรธร้ายและคิดหาวิธีสิจับเขาทั้งสองนั้นแยกทางกันให้ได้ ส่วนทางผู้เป็นแม่นั้นเมื่อได้ฮู้ว่าลูกสาวเขานั้นอยู่กับความจนได้และมีความสุขแม่ก็ดีใจหลาย แต่ก็บ่ฮู้ดอกครับว่าผัวนั้นได้วางแผนเฮ็ดหยัง วันเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนพ่อของฝ่ายหญิงนั้นก็ได้ไปพ้อกับชายคนหนึ่งที่มีฐานะร่ำรวยและคาดว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหลายแห่งทางด้านพ่อจึงได้ไปตามเอาตัวลูกสาวขึ้นมาเพื่อจะให้ไปแต่งงานกับชายคนนั้น นี่ลูกกลับบ้านกับพ่อเดี๋ยวนี้พ่อหาคนที่เหมาะสมให้กับลูกได้แล้ว ไปกลับบ้านไปกับพ่อเดี๋ยวนี้
เฮ้ยบ่กลับดอก ลูกอยู่นี่ลูกก็มีความสุขดีแล้วอ้ายพันก็เป็นคนที่ลูกเลือก และก็เหมาะสมกับลูกที่สุดแล้ว
บ่ได้จังใดลูกก็ต้องกลับไปกับพ่อเดี๋ยวนี้
เอ้าพ่อเฮ็ดหยังกับเมียผมน่ะ
เมียมึงแต่นี่มันเป็นลูกกู กูมานำลูกกูกลับบ้าน มึงเป็นคนนอกมึงอย่ามาสอ ไปกลับบ้านกับพ่อเดี๋ยวนี้คันลูกบ่กลับไปกับพ่อพ่อสิสั่งให้คนมาจับตัวเอาบักกำปั้นนี่ไปสอบสวนข้อหาลักพาตัวลูกพ่อมา
อ้าวกูผิดเสยบาดนี่
คันลูกบ่อยากให้มันตกในที่นั่งลำบาก ลูกก็ต้องเฮ็ดตามคำสั่งพ่อ นั่นล่ะครับ ทางด้านลูกสาวนั่นบ่มีทางเลือก จึงได้ยอมเฮ็ดตามที่พ่อบอก และก็ต้องได้ยอมแต่งงานกับคนที่เขาบ่ได้ฮักอีก ส่วนว่ากำปั้นนั่นเมื่อคนที่เขาฮักนั่นจากไปเขาก็โศกเศร้าเสียใจ กินบ่ได้นอนบ่หลับ
พ่อสิให้ลูกแต่งงานกับเขาได้จั่งใด ลูกบ่ได้มักเขา
เออ อยู่ๆกันไปเดี๋ยวก็มักกันเองหั่นละ คนนี้พ่อเลือกให้แล้ว หล่อรวย ลูกอยู่ไปสบายแน่นอน บ่ลำบากคืออยู่กับลูกบังหน้าแหลมนั่นดอก
คันพ่อว่าอยู่แล้วสบาย พ่อคือบ่แต่งงานกับเขาเองซั้น เป็นหยังต้องมาบังคับจิตใจลูกนำ
เว้าแล้วมันเถียงได้ จากนั้นพวกเขาก็อยู่นำกันมานานหลายปี ทางนั้นพ่อเฒ่าก็คิดว่าได้ลูกเขยรวย แต่สิ่งที่พวกเขาบ่ฮู้นั่นก็คือ ลูกเขยคนนี้นั่นติดการพนันและเป็นหนี้อีกหลายบอน
นั่นอ้ายสิไปไสอ่ะ มันค่ำแล้วไดนี่
ไปไสกะอย่าตั่ว สิมาဆောเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ย คิดฮอดอ้ายกำปั้นเด้ บ่ฮู้ว่าตอนนี้สิเป็นจั่งใด
ทำใจซะลูกเอ้ย เขาไปได้ดีแล้ว บ่ต้องเสียใจดอก บุญเฮาบ่สมเพิ่นดอกลูกเอ้ย
อ้ายขอ อ้ายเห็นแหวนทองของน้องบ่ น้องจื่อได้ว่าน้องวางไว้นี่
ว้าย ไผสิจักทองเทิงพิสัง บ่จักนำเด้อ ตัวเองเอาไว้ผันมาถามคนอื่น
ไหมันไปไสวะ คือว่าบ่ได้เอาไปไสนะ เสียได้จั่งใดวะ
ห้วยเถาเจ้าเห็นหม้อดินโบราณข่อยอยู่บ่ล่ะที่ข่อยประมูลมาได้นะ
อ้าวก็บ่จักนำแล้ว เจ้าวางไว้ไสซั่นข้อยบ่ได้เคยจับของเจ้าจักเทื่อ
อ้าวแล้วมันหายไปได้จังใดวะไผน้อมาลักไปบาดนี่
โอ้ยก็ช่างมันเถาะเถาซ้ำของเก่าอันเดียวน่ะ เจ้าก็มีหลายอันอยู่เด้สิไปเสียดายมันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ก็แม่นอยู่ดอกแต่ว่าก็เสียดายเพื่อสิหามาได้มันบ่แม่นง่ายๆได้นี่ หลายมื้อเข้าของในบ้านก็เริ่มหายหนักขึ้นเรื่อยๆจนผิดสังเกตแต่ทางด้านผู้เป็นพ่อนั่นก็ยังคิดว่าเขาคือสิหลงบ่อนไว้เพราะอายุเขาก็เริ่มหลายแล้ว เอ๊ะของมันหายไปไสวะหรือว่าลูกสาวกูมันลักไปขายเอาเงินไปให้มักกำปั้นบ่ มักปั้นเป็นอะไรแน่มักขี้ทุกข์ยังใช้ชีวิตลำบากคือเก่าอยู่เนาะพวกมึงนี่คือสิบ่มีมื้อเปลี่ยนแปลงดอกสูนะพวกขี้ทุกข์ ไปดีกว่าเหม็นสาบคนจนวะ บ้าคันว่าลูกสาวเฮาเอาของไปขายแล้วเอาเงินไปให้มักปั้นมันก็ต้องมีหยังเกิดขึ้นแน่ละวะเพราะของแต่ละอย่างราคามันก็บ่ได้ถึก
อ้าว ว่าจังใดล่ะพ่อ
ๆแล้วผัวลูกไปไสแล้วล่ะ
อ๋อ พอดีเพิ่นไปธุระนะเด็กๆเพิ่นจังสิกลับมา
เออคือว่าของมีค่าของพ่อหายไปนะแล้วก็หายไปหลายอย่างพร้อมของทุกอย่างที่พ่อได้จากการประมูลมาน่ะหายไปเกือบบ่เหลือเลยหายไปแบบบ่ฮู้สาเหตุเลยว่าหายไปไสคันสิว่าพ่อหลงบ่อนไว้ก็คือบ่ได้หลงนะ
อ๋อ ทองคำลูกก็หายไปคือกันบ่ฮู้ว่าไผเอาไป
บ่เป็นแนวใดล่ะลูกผัวคนนี้ดีกว่ามากำปั้นหลายบ่
ดีบ้าหยังลูกอยู่นี่ซ้ำลูกตกนรกไปไสก็บ่ให้ไปผิดกันอยู่คุมื้ออยู่กับอ้ายปั้นและอยากหยังก็ได้กินถึงเราสิบ่มีเงินให้ก็ตามแต่เราก็เฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีความสุข อ้าว พ่อมีหยังล่ะคือมาฮอดบ่อนนี้ได้
บ่มีหยัง พ่อก็แค่แวะมายามลูกสาวตามประสาพ่อลูกนะ
เฮ้ย พวกมึง กูมีงานให้พวกมึงเฮ็ดแล้ววะ มักพ่อเฒ่ากูมันเริ่มสงสัยในตัวกูแล้ว กูต้องเฝ้าจัดการมันก่อนเป็นอันดับแรก คืนนี้พวกมึงสวมฮอยเป็นโจรมาปล้นบ้านกู เอาของมีค่าทั้งหมดไปขาย ถ้าไผขวางทางจัดการมันได้เลย โดยเฉพาะมักพ่อเฒ่ากู มึงจัดการมันเป็นคนแรกโลด กูเริ่มเบื่อขี้หน้ามันแล้ว หา นี่ไอ้ขอสิขาพ่อเฮาแล้วเฮ็ดจังไดดีวะเฮ็ดจังได ฮัลโหลไอ้ปั้น
ว่าจังไดล่ะน้อง
ตอนนี้ไอ้ขอกำลังจ้างโจรให้มาปล้นบ้านน้อง และสิจัดการฆ่าพ่อของน้องไอ้ช่วยติดต่อหาตำรวจมาช่วยน้องแหน่
เดี๋ยวอ้ายสิไปตอนนี้เลย
อ๋อนี่มึงบังอาจฮู้แผนการของกูบ่เหรอคนที่ฮู้แผนการของกู บ่มีไผที่สิมีชีวิตรอดไปได้ แต่ก่อนกูสิฆ่ามึง กูสิบอกความจริงมึงอีกอย่าง เพื่อเป็นการเอาบุญแล้วกัน ว่ากูนี่ละ ลักของทุกอย่างในเฮือนของมึงไปขายเล่นการพนัน พวกสูมันโง่เอง โดยเฉพาะพ่อของมึง โง่ที่เลือกกูมาเป็นลูกเขย หน้ามืดตามัว อยากได้เงินจากกู <laughs> เสียใจด้วยนะไอ้น้อง ฮู้ไปตอนนี้มันก็สายไปซะแล้ว เพราะจังใดมึงก็ต้องตุยเป็นคนแรกอยู่แล้ว <laughs> บังอาจมาฮู้ความลับของกู
หยุด ยกมือขึ้น นี่คือการปล้น ถ้าไม่อยากตาย จงอยู่นิ่งๆ อย่าขยับ ไม่งั้นพวกเองตายหมดแน่ ทรัพย์สินมีค่าทั้งหมดอยู่ไหน ไม่บอกมึงตาย เป็นอย่างไรบ่พอ
อ้าวปั้นมาได้จังใดนี่
โอ้ย เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ตอนนี้น้องติตี้อยู่ไส
ฮะ บังอาจล้วงความลับของกูบ่ก็ต้องจบชีวิตลงจังซี่ละ ไปดีกว่า
มึงคิดว่ามึงสิไปได้ง่ายปานนั้นติ
ฮ่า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 มึงมาก็ดีแล้ว กูจะได้จัดการพร้อมๆกันเลย
มันบ่ง่ายขนาดนั้นดอกเว้ย
ฮ่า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 บ่ง่ายจังไดเสร็จไปแล้ว ต่อไปก็คิวมึงแล้ว
เฮ้ยมัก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 สันดานบ่ดี มักมักมักคนซัวฆ่าได้แม้กระทั่งเมียตัวเองมัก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 สิ่งหมามาเกิด
ฮะเว้าหลายรำคาญว่ะ
หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ วางอาวุธลงแล้วมอบตัวซะ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ฮะ ตำรวจมาได้จังไดวะ
หลังจากนั้นขอสอก็ได้ยอมมอบตัวและถูกควบคุมตัวไปที่ห้องขัง โธ่ ลูกเอ๋ยบ่น่ามาอายุสั้นแบบนี้เลยเจ้าบ่ควรมาซอยบักนากุจีนี่มันบ่ได้สำนึกบุญคุณคนดอก นาแหลมกูขอโทษว่ะที่กูเฮ็ดบ่ดีกับมึงมาตลอดกูเสียใจว่ะเรื่องทุกอย่างมันเป็นย้อนกูคันกูบ่จับลูกเฮาทั้งสองแยกกันเรื่องมันก็คือสิบ่เป็นแบบนี้กูบ่น่าเอาเรื่องในอดีตมาปนเลยให้อภัยกูเด้อเสี่ยว กูก็บ่ได้เคียดแค้นให้มึงขนาดนั้นดอกแต่มึงบ่ยอมกูเองกูก็บ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดกูก็เลยต้องต่อต้านมึง กูขอโทษว่ะเพื่อนต่อไปนี้เฮากลับมาเป็นเสี่ยวฮักกันคือเก่าเด้อเฮาบ่มีหยังติดค้างกันแล้ว ในที่สุดสองเสี่ยวฮักที่เคยเคียดแค้นกันมาตั้งแต่เขาเป็นบ่าวก็ได้ปรับความเข้าใจกันและก็ได้กลับมาเป็นเสี่ยวฮักแพงกันคือเก่าทั้งสองเสี่ยวต่างก็เสียใจกับการจากไปของลูกพวกเขาทั้งสองแต่พวกเขาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกครับ จบบริบูรณ์